วันนี้เรามาเสนอในโหมดของ ที ที EV-TECH นะครับ ชั่วโมงนี้มาแรงไม่แพ้กันนะครับ ด้านขวามือเนี่ย Lion คิว วัน ด้านซ้ายมือผมนี่ AJClike นะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งก็ตก ห้า บาทนะครับผม เป็นทางเลือกพลังสะอาดนะครับ พลังงานทางเลือกใหม่นะครับ สวัสดีครับ เจอกับพี่บิ๊กนะครับ ที ที Scooter นะครับผม วันนี้เรามาเสนอในโหมดของ ที ที EV-TECH นะครับผม วันนี้นะครับรถที่ทาง ที ที Scooter เอามาจำหน่ายตอนนี้มี สอง รุ่นนะครับ เป็นด้านขวามือเนี่ยจะเป็น Lion คิว วัน นะครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ ล้อ สิบ นิ้วนะครับผม มอเตอร์พันวัตต์ ความเร็วเนี่ย speed ก็อยู่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าวิ่งนะครับ ความเร็วเฉลี่ยต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอ่ะ ก็จะอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ โลนะครับ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งก็ตก ห้า บาทนะครับผม เป็นทางเลือกพลังสะอาดนะครับ ชั่วโมงนี้ ส่วนด้านซ้ายมือผมนี่ มาแรงไม่แพ้กันนะครับสำหรับ AJClike นะครับ ตัวนี้มอเตอร์ สองพัน วัตต์ ล้อ สิบสอง นิ้วนะครับ ระยะทางในการวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยพอๆกันก็ประมาณสัก หกสิบ กว่ากิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ความเร็วก็อยู่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ถ้าวิ่งเต็ม speed ของมันนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนอยากรู้ค่าตัวมาแล้วใช่ไหม ด้าน Lion คิว วัน นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม ตัวนี้จะมอเตอร์พันวัตต์ รับประกันมอเตอร์ รับประกันแบต หก เดือนนะครับ ส่วนด้านนี้ราคา สี่หมื่น บาทนะครับ รับประกันมอเตอร์กับแบตเตอรี่ สอง ปีนะครับ จากทาง เอ เจ เขานะครับ สองรุ่นนี้เนี่ยลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือจดทะเบียนได้นะครับ แต่จะมีค่าจดทะเบียนเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสอบถามมาได้นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศเช่นเดียวกัน ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ เบอร์ผม ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับ ไลน์ at ttscooterservice Facebook ttscooter นะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube ttscooterservice ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับ พลังงานทางเลือกใหม่นะครับ เป็นพลังสะอาดและ สอบถามมาได้ครับผม ไปแล้วครับ